สวัสดีค่ะ วันนี้ไปซื้อของเราได้อะไรบ้างมาดูกัน นี่เราซื้อ อันนี้เขาเรียกว่า อะไรซาลามี่แบบเล็กๆอ่ะ แบบเล็กๆเนาะก็เลยซื้อมา 1.6 กรัมก็ไม่แพงนะ ซื้อสตรอเบอรี่แต่สตรอเบอรี่ เริ่มแพงแล้ว เริ่มแพง เริ่มแพงแต่ก็ต้องเพรสอยากกินก็เลยต้องซื้อมา3เกือบ4ยูซื้อนมมาให้เพรส2ซื้อนม ซื้อโค้กด้วยหนึ่ง ซื้อนีเวียมานี่โลชั่นนีเวียจะเอาไปไทยค่ะ ไปฝากลูกหลานนี่ซื้อไวน์ด้วยวันนี้ ซื้อช็อกโกแลตมา4อัน5อัน ซื้อช็อกโกแลตมา5อัน วันนี้เราไปเจอแป้งรู้ไหมว่าแป้งเขาบอกว่า50 เซนแป้งเบอร์2นะ เบอร์1เบอร์อะไรมันไม่มีแล้วมันเหลือแต่เบอร์2แป้งที่แบบเป็น refill อ่ะนะ มัน50 เซนก็ประมาณ10 20 บาท ประมาณ20 บาทน่ะ18 19 บาทน่ะตอนแรกไม่กล้าหรอกไปเลยให้เขาเช็คให้ก็ว่า50 เซนก็เลยหยิบมา2อัน จากราคาประมาณ300กว่าบาทนะ300ซื้อเสื้อเชิ้ตไปฝากลูกชาย อันนี้ตั้ง 9.9 ยูนะ มันเป็นยังไงเบอร์ XXL ลูกชายคนเล็กอ้วน <laughs> ก็เลยซื้อคอนเฟลกคอนเฟลกนี่เราเอากล่องมันออก เพราะว่า ไม่อยาก หิ้วมาทิ้งขยะไว้นู่นเลย ง่ายดี นี่ค่ะวันนี้เราได้พิเศษในทำนองว่า เราได้แป้งราคาถูกมา เราไปเจอสินค้าราคาถูกเราก็ซื้อไม่อายด้วยฝรั่งก็ ซื้อมันลดเหลือ ดูสิแป้งตลับอ่ะ ดูอ่ะถูกมากเดี๋ยวเราใช้ดูซิมันก็เปิด เราก็ไม่อยากจะพูดบางครั้งเราไปซื้อสินค้าเราก็อยากได้รักของถูกเนาะ ของถูกอ่ะใครก็อยากจะดักได้ของแพงล่ะใช่ไหมล่ะเราไปซื้อของของฝรั่ง ถ้าไม่ดีจริงเขาไม่นั้นหรอก ถ้าไม่ดีจริงเขาไม่ เอามาขายผ่าน QC เขาหรอกเนาะ นี่ค่ะ แต่ว่าเราไม่มีพับนะเราไม่มีพับ เราไม่มีพับเราต้องซื้อพับมานั่นเองค่ะก็โอเคอ่ะ ก็เนื้อก็ดีนะเนื้อเขาแบบก็โอเคเบอร์2นะนี่ นี่ค่ะแป้งเราซื้อมาแล้วก็นีเวียครีมโลชั่นนีเวีย เรามีพับของเราแล้วเราก็ซื้อได้ไม่แพงหรอกนี่ถูกมากนะปกติแพงนะจะบอกให้ของ refill เขาเนี่ย สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะคะนี่เอามาให้ดู50 เซนคือเขาลดราคาค่ะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชมสวัสดีค่ะ